สวัสดียามเช้าครับท่านผู้ชม เช้าวันนี้วันที่ ยี่สิบ มิถุนายน ปีพศสองพันห้าร้อยหกสิบหก ผมอยู่ที่เมือง Kyaikto เช้าวันนี้จะขึ้นไปไหว้พระพุทธรูปปางประธานพร Sitting Buddha ที่เมือง Kyaikto ครับ รัฐมอญประเทศพม่าครับพระพุทธรูปองค์นี้เนี่ยเป็นพระพุทธรูปนั่งปางประทานพรสูง สองร้อยห้าสิบห้า ฟุต หก นิ้วครับ ก็ประมาณ เจ็ดสิบแปด เมตร ถือว่าเป็นพระนั่งที่ใหญ่ที่สุดสูงที่สุดในพม่าครับ ก่อสร้างมาตั้งแต่ปี สองศูนย์หนึ่งศูนย์ ครับ สิบสาม ปีมาแล้วแต่ยังไม่แล้วเสร็จนะครับ
นี่ก็มีร้านกาแฟมุงจากขายอยู่ เอาเป็นว่านี่ใช้เทียน ไม่มีไฟฟ้านะครับท่านผู้ชม ก็จะมานั่งกินกาแฟแต่เช้าเลย จะเป็นกาแฟซองแล้วก็ใช้วิธีชงเอานะครับ จากน้ำร้อน อืม
Yes, yes, yes.
อืมขนุน เออลงไปดูเงาะสิว่าก็มาที่วัดแต่เช้าได้ยินเสียงพระสวดอยู่บนยอดเขาโน่นนะครับ อันนี้ก็อ๋อเมฆเยอะ กี่จัด
တစ်ထောင်
อ๋อพันหนึ่ง
ဒါထောင့်ငါး
อ๋อ
ဒီကထွက်တာပါတော့
เนี่ยพันหนึ่งก็
ထောင့်ငါးရာထောင့် ငါးရာ
พันหนึ่งเท่ากับกี่บาทนะ
ထောင့် ငါးရာဘယ်လောက်လဲ ဘတ်ဘယ်လောက်
สิบสองบาท อุดหนุนแม่ค้าหน่อยเออ
ယူမလား
ไม่เราจะซื้อไป
ယူမလို့လား
ให้พระข้างบนได้ไหมแควิน
ဝေမလို့လား
ซื้อไปถวายพระข้างบนได้ไหมเออข้างบนมีพระไหม
มีเงาะขายอยู่ตีนเขานะครับ ก็จะซื้อขึ้นไปถวายพระสงฆ์ตอนเช้านี่เลยนะครับ ที่เมือง Kyaikto เนี่ยอยู่ใกล้ทะเลฝนตกบ่อยครับ
วัดเขาก็มี บริการที่จะให้นั่งรถขึ้นไปนะครับ คิดคนละหนึ่งพัน หนึ่งพันก็สิบสองบาท แต่ว่าต้องห้าคนขึ้นไป เราก็เลยบอกว่าถ้างั้นก็เหมาไปเลยนะครับห้าคนจ่ายไปห้าพัน ห้าพันก็เออพันหนึ่งสิบสองบาทนะครับท่านผู้ชม สองห้าหกสิบ หกสิบบาท รถไฟรุ่นสงครามโลก รถไฟ
อ๋อ
รถไฟ ก็ออกเดินทางจะขึ้นบนยอดเขาไปนมัสการพระพุทธรูปที่ใหญ่ พม่าเขาบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก แต่ผมยังไม่ได้เช็คสถิตินะครับ เพราะว่าที่วัดม่วง จังหวัดอ่างทองก็เขาก็บอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก เอ่อก็เลยไม่กล้าที่จะบอกว่าใหญ่ที่สุดในโลก
จากบันทึกของวัดเนี่ยเขาบอกว่าเป็นพระพุทธรูปนั่งที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็ผมมาเช็คดูแล้วปรากฏว่าที่วัดม่วงประเทศไทยเนี่ยนะครับ จังหวัดอ่างทองเนี่ยหลวงพ่อโตหลวงพ่อใหญ่เนี่ยสูงกว่าครับสูง เก้าสิบห้า เมตร ส่วนที่นี่เนี่ยสูง เจ็ดสิบแปด เมตรครับ หรือ สองร้อยห้าสิบห้า ฟุต ขอบคุณภาพจาก True Travel นะครับ นั่งรถขึ้นมาแป๊บเดียวก็ถึงยอดเขาแล้วครับ มาถึงก็เข้าทางหลังวัดเจดีย์พุทธคยากำลังก่อสร้างอยู่ครับยังไม่แล้วเสร็จ
นะครับก็กำลังก่อสร้างอยู่ งั้นเดี๋ยวก็วันนี้จะขึ้นมาร่วมทำบุญสร้างเจดีย์พุทธคยาวันนี้นะครับ นี่ก็ พระก็มาทำความสะอาดวัดกัน ตรงนู้นไงเขามีกล่องอยู่นั่นไงนี่ครับทางด้านหลังของพระพุทธรูป ด้านหลังของพระพุทธรูปครับ เขาบอกว่าถ้าจะทำบุญร่วมสร้าง พระนะให้มาทำบุญกับ พระอาจารย์เจ้าอาวาสเลยก็เลยต้องขึ้นมาบนกุฏิ พระอาจารย์ตั้งแต่เช้าครับท่านผู้ชม ก็เมื่อวานเนี่ย ค่ำไปหน่อยก็ทำไม่ได้
กุฏิเจ้าอาวาสก็อยู่ใกล้ๆกับพระพุทธรูปนั่งเนี่ยแหละครับ ขึ้นมาบนกุฏิแล้วก็มาถวายของแล้วก็ร่วมทำบุญกับท่านเจ้าอาวาส ข้างบนนี้นะครับ อนุโมทนาสาธุกับท่านผู้ชมทุกๆท่านนะครับ สาธุ สาธุ สาธุ
ครับท่านผู้ชมก็มาร่วมทำบุญกับพระอาจารย์เพื่อที่จะสร้างเจดีย์พุทธคยาแล้วก็พระใหญ่ เขาบอกว่าเป็นพระที่ใหญ่ที่สุดในโลกใช่ไหมเควินลองถามพระอาจารย์ อ่าครับ
ခေါက်လာတယ်ညလိုက်ပြောတာလေအဲ့ဒါဆရာတို့လိုက်ရှာတော့
ก็ มาครั้งนี้ก็จะมาทำบุญให้ครบเก้าวัดแล้วครับท่านผู้ชม
ဒီကနေမူလမင်းသွားမယ်
อ๋อ ก็
ဟိုကဟိုတယ် က
ร่วมทำบุญด้วยกันนะครับขอบคุณครับ
ဟိုတယ်ဖြစ်
ရှိ တယ်
အဲ ဟိုမှာရေးထားတယ်
เสร็จแล้ว
ခဏလူလူခဏ လူ
ဟို မှတ်တမ်း မှာရေး
နှစ်ရာ ငါးဆယ့်ငါးပြီ
တစ်ရာငါးဆယ့်ငါးပဲ
နှစ်ရာ နှစ်ရာ
နှစ်ရာငါးဆယ့်ငါးပဲ
สองร้อยห้าสิบห้าเมตร
သူက
ဟိုမှာ
สองร้อยห้าสิบห้าเมตรสูง
စောက်တာ တော့ရေးရ
အဲကြောက်ကြောက်ဆမှာရေးထား
สองร้อยห้าสิบห้า
อืม
အဲ့ဒါ ကွက် သွားလို့
ฟุตหกนิ้วครับเควินน่ะฟังผิด
ရေးလို့ မြင်တာဟိုမြင်အခုချင်းရေးတာတော့မျိုးလုံးကြီးဖြစ်ပွားကြည့်
နှစ်ရာငါးဆယ့်ငါးပြီဆောင်း
ဟုတ်ပါနှစ်ရာငါးဆယ့်ငါးပဲ
เอ่อมองจากมุมของกุฏิพระอาจารย์นะครับท่านผู้ชม ก็ จะเห็น เอ่อ
ระวังลื่นนะ
นี่ครับ แล้วไปทางด้านซ้ายนี่ก็เจดีย์พุทธคยา ด้านล่างสามเณรแล้วก็พระกำลังกวาดลานวัดกันอยู่
အကိုတက်လို့ရ
เป็นเรื่องที่แปลกมากครับท่านผู้ชมที่องค์พระเนี่ยด้านหลังเนี่ยก็จะมีรังผึ้งหลวงมาเกาะเต็มเลยเดี๋ยวผมจะซูมให้ดูนะครับอ๋อเนี่ยครับเนี่ยที่เป็นจุดดำๆอยู่เนี่ยครับ
ที่ด้านหลังของพระพุทธรูปนั่งเนี่ยนะครับท่านผู้ชมก็มีผึ้งหลวงเนี่ยมาทำรังรังใหญ่ๆทั้งนั้นเลยครับเยอะทีเดียวนะครับสัญชาตญาณของผึ้งก็คงรู้ว่าถ้ามาทำรังที่นี่นะมันปลอดภัย
นี่ก็ครึ้มไปหมดเลยท่านผู้ชมมันเป็นวิวที่สวยไปอีกแบบนึงครับเมฆก็กำลังเคลื่อนตัวจริงบริเวณนี้นะครับอยู่ใกล้กับอ่าวเบงกอลก็คืออยู่ห่างจากย่างกุ้งไม่มากนักนะครับก็อยู่ใกล้ทะเลครับท่านผู้ชมให้เห็นวิวของเมืองไจ๋โท่
เมืองไจ๋โท่เนี่ยจะเป็นจุดทางแยกที่จะไปพระธาตุอินแขวนหรือไจ๋ติโยหรือจะแยกไปมะละแหม่งครับ
တော့လို့ရှိ
ลงบรรยายอีกทีก็คือที่วัดนี้เขาก็จะรับเลี้ยงเด็กกำพร้าเหรอเด็กที่ไม่มีพ่อไม่มีแม่แล้วก็เอามาบวชเป็นเณรอ๋อแล้วก็เอามาเลี้ยงไว้นะก็ให้มาศึกษาธรรมะนะก็โอเคมีประมาณเท่าไหร่นะห้าสิบ
ห้าสิบกว่าหกสิบ
ฮะ
เกือบหกสิบ
เกือบหกสิบรูปนะอืม
เจ้าอาวาสบอกว่าที่วัดเนี่ยอุปการะสามเณรซึ่งกำพร้าเอามาศึกษาพระธรรมวินัยอุปการะโดยทางวัดครับ
โอ้แต่วันนี้สวยไปอีกแบบหนึ่งนะแล้วก็สงบดีไม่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 ดังเมื่อวาน
ထဲမှာတော့ရေးမယ်
จริงๆพระอาทิตย์ต้องขึ้นทางนี้ใช่ไหมพระอาทิตย์อะทางไหน
อันเนี้ยแหละใช่
เออแต่พระอาทิตย์จะมาขึ้นดูมาดูพระอาทิตย์ขึ้นปรากฏว่าวันนี้ไม่เห็น
จะเห็นได้อย่างไรก็เมฆหมอกครึ้มไปหมดเลยครับบังแสงพระอาทิตย์ขึ้น
มีแต่เมฆ โอ้ตรงนี้ไม่ลื่นนะดีจังถ้าเขาปูหินอ่อนจะไม่ลื่น
မနေ့ ကသူဖြစ်မြောက်မနေ့က
พี่ลอยอยู่ตรงนี้แต่พี่ไปยืนถ่ายไกลๆกัน
เดินต้องระมัดระวังนะครับเพราะว่าฝนตกเมื่อคืนกลัวลื่น
อันที่จริงแล้วเนี่ยพระอาทิตย์จะขึ้นทางด้านนี้ครับท่านผู้ชมตอนเช้าแต่ว่าวันเนื่องจากเช้าวันนี้ฝนตกเอาเป็นว่าเราก็ได้เห็นฝนตกแทนที่จะมีพระอาทิตย์ขึ้นนะครับก็โอ้เป็นเป็นบรรยากาศที่สวยงามมากท่านผู้ชมผมก็รู้สึกปลื้มใจแล้วก็ได้ร่วมทำบุญสร้างสิ่งสำคัญทางพุทธศาสนาร่วมกับชาวพุทธชาวพม่านะครับผมมาวัดที่พม่าเนี่ยสิ่งหนึ่งที่จะรู้สึกแตกต่างจากวัด ที่ ประเทศไทยก็คือ วัดพุทธ ที่พม่านี่นะครับท่านผู้ชมจะไม่มีพวก พราหมณ์นะก็คือเอ่อ ในศาสนาฮินดูเข้ามาปะปนนะครับส่วนใหญ่ก็จะเป็นแต่พระพุทธรูปแต่ว่าสิ่งหนึ่งที่จะปะปนเข้ามาก็คือบรรดานัดต่างๆนะครับ ก็คือนัดก็ขอบคุณเควินนะที่พาเที่ยวพม่าครั้งนี้ครับครับ
นะ
อ๋อไม่งั้นนะพี่ก็จะไม่ค่อยรอบรู้อะไรเท่าไหร่แล้วก็เดินทางไม่สะดวกสบายก็ได้เควินนำทางขับรถนะครับก็ท่านผู้ชมถ้าจะตามมาเที่ยวพม่าบ้างเควินเขาบอกว่า รับจ้างนะครับ มีรถให้เช่าเป็นรายวันแล้วก็ ขับให้ด้วยนำเที่ยวด้วยนะครับท่านผู้ชมผมชอบมากเลยครับโอ้บรรยากาศแบบนี้ เนี่ยครับผมก็เลยต้องแบ่งบรรยากาศแบบนี้มาให้ท่านผู้ชมนี่ฝนกำลังตกโปรยๆเห็นยอดตาลอยู่ด้านล่าง เอ่อเราไม่ค่อยได้เห็นวิวทิวทัศน์แบบนี้เท่าไหร่นะครับ แล้วก็โน่นโอ้โหเห็นขอบฟ้าแล้วก็มีมีบรรดาเมฆที่จัดนั่นแต่ว่าลมไม่แรงนะครับท่านผู้ชมเอ่อจะต่างจากที่บ้านเราบ้านผมก็คือฝนตกอย่างนี้จะลมแรงมากทั้งๆที่อยู่บนยอดเขาแต่ว่านี่ลมไม่แรงฮะ เนี่ยวิวสวยมากครับท่านผู้ชม
เดี๋ยวผม
จะพาท่านผู้ชมเข้าไปในใต้ฐานพระนะครับเพื่อที่จะ ไปไหว้พระ เอ่อทางด้านล่าง เควินมาบริการร่มให้อีกแล้วนะครับเอาไป เดินไป ต้องหยุดถ่ายเพราะว่าเดี๋ยวล้ม ไม่เดินถ่ายเดี๋ยวเดี๋ยวล้มแต่ว่าก็หยุดถ่ายตรงมุมนี้เห็นพระสวยมากเลยครับท่านผู้ชมเนี่ย เควินกางร่มให้อยู่
ผู้ชมครับ
ผู้ชมที่ลานวัดนี่นะครับมีแมงดา เนี่ยครับแมงดาเอามันหยุด เควินจับไปเลยแมงดา อย่าอย่าเอาไปกินนะนี่ที่ที่พม่าเขากินกันไหมแมงดาเนี่ย
ไม่กิน
เอาไม่กินเหรอเขาไปตำน้ำพริกแต่ว่าที่มันมามาเฝ้าพระพุทธเจ้าเนี่ยอย่าไปจับมันนะเออเนี่ยแมงดามาเฝ้าพระพุทธเจ้าเดินไปเฝ้าพระพุทธเจ้า <laughs> แมงดาเดินไปเฝ้าพระพุทธเจ้าโน่นอ่า อ่านี่ครับ แมงดาเขาจะไปเฝ้าพระพุทธเจ้า นี่ไงท่านผู้ชม โอ
ฝนต้กแล้วก็ไฟดับท่านผู้ชมก็เลย ได้ภาพมืดๆครับอ๋อมี มีพระพุทธรูปอยู่ด้านใต้นี่นะครับ
เอ่อ
ร่วมทำบุญตรงนี้ครับสาธุสาธุสาธุที่พม่าตอนนี้ไฟฟ้าไม่พอใช้ติดติดดับดับนะครับในช่วงเช้าเนี่ยครับที่ วัดนี่ก็ไฟดับครับจริงๆเป็นเรื่องปกตินะครับเดินออกมาด้านนอก
มุมนี้ก็จะเจอกับพญานาคครับท่านผู้ชม พญานาค ก็ที่ เมียนมาเนี่ยก็จะไม่ค่อยเหมือนกับพญานาคที่ประเทศไทย อันนี้ก็เป็นพระนาคปรก แล้วก็มี นี่ ผีนัดมาแบก ระฆังใบใหญ่
วัดที่พม่าเนี่ยจะไม่ค่อยเจอพระอิศวรพระนารายณ์พระเวสสุวรรณนะครับ แต่ที่พม่าเนี่ยก็จะเจอกับผีนัดนะครับ
นี่เขาก็เป็น สร้างจำลอง
ဟို ကဖေးဆွေးက
เมืองมันดาเล เมืองพะอัง ไจติโย อันนี้แหละชเวซิโกน
Physical
ก็ แล้วก็ชเวดชเวดากองอยู่นู่น
ဟိုမှာရှိတယ်
อันนี้อะไร
อันนั้นเป็นหู
อ่าที่เมืองสกายใช่ไหม
စကိုင်း ဘူးဆိုတာ
สกายสกาย
อ่า อันนู้นบนยอดเขานั่นอะไร เมืองอะไร
โปปา
อ๋อวะเออเมาโปปาเออเมาโปปา
โปปาโปปา โปปา
อันนู้นล่ะ
อะไร มหามุนี
နည်းနည်းလေး
อ๋อ มหามุนีเหรอ
เนี่ยมันอะไรเนี่ยสตรีทโก
เออเออสเวสกอง เออสเวสกอง
อ่ะบรรยากาศฝนตก
โอเค ก็ โอเคท่านผู้ชม ผมก็มาขึ้นทำบุญตอนเช้า แล้วก็เดี๋ยวจะลงไปกินข้าวที่โรงแรม แล้วจะพาท่านผู้ชมดูโรงแรมที่เมืองไจ๋โท่นี่นะครับ จะไปว่ายน้ำเลยนะเควิน ตอน เอ้ย ตอน เออเช้าเช้าอย่างนี้มันไม่หนาวแย่เลย นะครับ นี่ครับ
ไม่หนาวก็
อืม
ลงไป
อืมนี่ครับ
แป๊บนึงเขาก็ขึ้นมา
แต่ว่าเที่ยววัดในพม่าต้องถอดรองเท้า ยิ่งฝนตกตกนี้ต้องระวังนะครับ มันลื่น อาจจะ เกิดอุบัติเหตุ <laughs> โรงพยาบาลแถวพม่านี่หายากซะด้วย โรงแรม Golden Place Golden Bliss นะ B L I S S Golden Bliss Hotel นะที่เมืองไจ๋โท่นี่นะครับ ก็อยู่กับตรงข้ามกับ พระใหญ่เนี่ยนะครับท่านผู้ชมนี่ให้ดูพระใหญ่เนี่ยมองจากพระใหญ่มาก็จะเห็น เนี่ย พระใหญ่ ครับ หลายคนบอกว่าไม่ค่อยรีวิวโรงแรมให้ดู ผมจะให้ดูโรงแรม Golden Bliss นะครับ ดีมากเลย
บังกะโรแบบนี้นะห้าหมื่นจาร์ด
ที่ มีทั้งครอบครัวหลายๆคนห้าคน
อ๋อ
นอนกันได้
อ๋อ เป็นครอบครัวนะ
ใช่ครับ
แล้วก็มีส้มโอนะ ก็เป็นสวนส้มโอ
ต้มโอ
เนี่ยมีสวนส้มโออยู่อ่ะ อืม นี่แสดงว่าโรงแรมเดิมนี่ <laughs> มันเป็นสวนส้มโออยู่ แล้วเขามาทำเป็นโรงแรมหรือเปล่า
ใช่ครับ
เนี่ย ส้มโอเต็มเลย
ลูกมันเล็ก
เออ ก็ไม่เล็กเท่าไหร่นะเนี่ย เขาก็มีสวนนะครับท่านผู้ชม เนี่ย สวนเขาก็อยู่กลางส้มโอนี่แหละ จริงๆแล้วสถานที่เขาสวยงาม น่านั่ง น่าพัก น่าเที่ยว แล้วก็ราคานี่โอเคเลยครับ ถูกมาก ค่าเงินบาทมันแข็งนะช่วงนี้เราเลยรู้สึกว่ามันถูก ผมพูดผิดไม่ได้ค่าเงินบาทแข็งนะครับ ค่าเงินพม่าอ่อน <laughs> คือเงินพม่าถูกมากครับตอนนี้ นะ ถ้าเทียบกับเงินบาท นี่ ส้มโอ เขามีสระว่ายน้ำที่โอ้ใหญ่โตสวยงาม บอกนะครับท่านผู้ชมก็คือมีซุ้มนั่งเล่นนั่งทานอาหารเนี่ยเออ แล้วก็เออนี่ ซุ้มริมสระน้ำเดี๋ยวผมจะพาไป ดูสระน้ำครับใกล้ๆ นี่ครับ Golden Bliss B L I S S Bliss เนี่ยแปลว่าความสุขมีความสนุกสนาน นะครับเอ่อ Golden อ้าวไม่ใช่แปลว่าก้อนหินเหรอก้อนหินสีทอง <laughs> นี่ไง Golden Bridge <laughs> เออ เออนี่จะพามาดูสระว่ายน้ำ โอ้ แหมวันนี้มันฝนตกนะมัน
ดูหลวงพ่อหลวงพ่อ
อ๋อ
เขาไม่ให้ขึ้น
เออ
เขียนไว้
เออเขาเขียนไว้เป็นภาษาพม่าเขาไม่เขียนเป็นภาษาอังกฤษอ่ะก็เลยโอ้นี่น่าไหว้มากท่านผู้ชม อ่ะให้ดูบรรยากาศรอบๆไปไปกินอาหารเช้าผมจะพาท่านผู้ชมไปกินอาหารเช้าด้วยกันนี่ราคาสามร้อยกว่าบาทเนี่ยนะ <laughs> มีอาหารเช้าไม่ใช่ห้องห้องที่ผมพักเนี่ยสามหมื่นห้าเอ่อ สองห้องเนี่ยก็หกหมื่นห้าท่านผู้ชมมีอาหารเช้าด้วย
ถ้าเป็นคนไทยเนี่ยเขาคิดละ
เดี๋ยวจะพาไปดูอาหารเช้า
หมื่นจ๊าตเท่ากับเงินไทยช่วงนี้ ร้อยยี่สิบบาท
มามิงกระบา yes เออ
ดู
เอา
ใส่ได้
เอาใส่ได้นึกว่าเข้าวัดเออผมจะเข้าห้องอาหารผมนึกว่าเข้าวัดถอดอาหารถอดรองเท้าอ่ะ เออผมผมพามาดู อาหารเช้าก่อน ท่านผู้ชม อ่า นี่ อ่าผัดหมี่ ข้าวผัด ไข่ดาว อ่ะมุ้ยก็ โอเคครับอันนั้นก็เป็นปลา อันนี้ก็เป็น อ๋อเป็นขนมจีนนะ ขนมจีนเออที่พม่าเขามีขนมจีนเยอะแล้วก็มีกาแฟโอเคเดี๋ยวไปทานข้าวด้วยกันนะครับ เอาเควินจัดมาให้ชุดหนึ่ง ก็ให้เควินเขาไปจัดให้ชุดหนึ่งผมก็จะถ่ายบรรยากาศนะครับท่านผู้ชมก็ ถือว่า หามาเที่ยวพม่าช่วงนี้เนี่ยอาจจะไม่ได้รับความสะดวกสบายอย่างอื่น เป็นต้นว่าอินเทอร์เน็ตอาจจะช้าแต่ว่าโรงแรมเนี่ยเขาถือว่าดีเลยดีครับท่านผู้ชมเนี่ย ครับมาทำบุญไหว้พระแล้วก็ มาเที่ยว มา ใช้เงินแต่ซึ่งเทียบกับเงินบาทเนี่ยโอ้โหมันค่าเที่ยวมันถูกมากนะเราก็มีโอกาสได้ทำบุญ เรียกว่า ค่าทำบุญเยอะกว่าค่าเที่ยว <laughs> ค่าทำบุญค่าทำบุญเยอะกว่าค่าโรงแรมท่านผู้ชม <laughs> ค่าทำบุญอาจจะเยอะกว่าค่ากินอาหารแต่ละมื้อถ้าเรากินข้างทางได้เนี่ยนะครับก็จะถูกมากท่านผู้ชมอ่านี่ครับนี่เขาก็ตักมาแล้วเนี่ยครับโอเคครับให้เควินไปตักมาแล้วขอบคุณครับขนมจีนนะอันนี้เขาเรียกขนมจีนเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง นี่ก็ขนมจีนขนมจีนพม่าเนี่ย
တမမွေးက
อันนี้คือ
တော့ဘခင်လေး
เอ่ออันนี้ก็คือเนี่ยเควินเขาก็จัดมาให้อันนี้เอ่อเมียนมาโมฮิงกานะขนมจีนนั่นเองนะ การของตัวเอง
ဟမ်တော့ပါလေ
เดี๋ยวจะลองกินอาหารพม่าครับ จริงๆแล้วโมฮิงกาผมก็กินโมฮิงกาเนี่ยเขาจะใส่หยวกกล้วยด้วยท่านผู้ชมเนี่ยเขาจะใส่หยวกกล้วยด้วยนะหยวกกล้วย เอ่อกินถ้าประเทศไทยก็หยวกกล้วยนี่ก็จะหั่นให้หมูกินนะแล้วก็มีเส้นขนมจีนเส้นขนมจีนนี่มันมาจากมอญ รู้สึกจะมีไข่มีอะไรเดี๋ยวรสชาตินะ อืม อร่อยทีเดียวอร่อย อืมอร่อยนี่ภาษาพม่าว่า อืม เดี๋ยวต้องถามเควินนะเนี่ยอร่อยมาก ไม่ใช่อร่อยธรรมดาอร่อยมาก อืม ส่วนอันนี้ก็นี่ เดี๋ยว อ่ะ ถามเควินว่าอร่อย ว่าอะไรมีกล้วยด้วยกล้วย ท่านผู้ชม เควินอร่อยมั้ยอร่อยนี่ภาษาพม่าว่าอะไร ฮะ ซาเก้าแดก ซาเก้าแดก ซากองแดกอืม ซากองแดกอืม
ข้างบนยอดเขาเนี่ยนอกจากอากาศจะเย็นมากแล้วนะครับแล้วก็เมฆหมอกเยอะแล้วเนี่ย ก็ วิวสวยมากท่านผู้ชม นี่เรายังเห็นเจดีย์ ที่อยู่อีกภูเขาหนึ่งนะครับอยู่ทางไกลๆนั่นนะครับ
เดี๋ยวไปเที่ยวกันต่อนะครับชเวซินจ๋ายซันดอซินแล้วก็
นี่ครับ
ไจทีซอครับ
เราจะเห็นพื้นนาอยู่ด้านล่าง